สวัสดีครับ พบกับช่องสารพัดสารพันกันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้ก็ยังอยู่กับวอลเลย์บอลหญิงเอเชียนเกมนะครับ วันนี้งดการแข่งขัน หนึ่ง วันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรอบต่อไปกันดีกว่าครับ ซึ่งจะเริ่มแข่งกันตั้งแต่วันที่ สี่ ตุลาคมและ ห้า ตุลาคมครับ โดยเขาไปจัดกลุ่มใหม่นะครับ เป็นกลุ่ม E และก็กลุ่ม F กลุ่มละ สี่ ทีมครับ กลุ่ม E ประกอบด้วยกลุ่ม A เดิมก็คือจีนและเกาหลีเหนือ และมาจากกลุ่ม C อีก สอง ทีมก็คือเวียดนามกับเกาหลีใต้ กลุ่ม F ก็ สี่ ทีมเช่นกันนะครับ มาจากกลุ่ม B เดิมคือไทยและไชนีสไทเป และมาจากกลุ่ม D เดิมคือญี่ปุ่นกับคาซัคสถาน ทั้งหมดก็จะเป็น สอง กลุ่มนะครับ กลุ่มละ สี่ ทีมรวม แปด ทีม ในแต่ละกลุ่มก็ต้องมาแข่งขันแบบพบกันหมด ทีมไหนในกลุ่มที่เคยพบกันในรอบแรกแล้วก็ไม่ต้องมาแข่งขันกันอีก แต่ให้นำผลจากรอบแรกมาคำนวณ หลังจากนั้นก็เรียงลำดับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ของกลุ่ม E และกลุ่ม F ทีมที่ได้อันดับ สาม และ สี่ ของแต่ละกลุ่มก็จะได้ไปจัดอันดับ ห้าถึงแปด อีกครั้ง ส่วนทีมที่ได้อันดับ หนึ่ง และอันดับ สอง ของกลุ่ม E และ F ก็จะต้องมาแข่งขันแบบไขว้กันในรอบรองชนะเลิศ หาทีมที่ชนะเพื่อเข้าไปเป็นคู่ชิงชนะเลิศต่อไป ส่วนทีมที่แพ้ก็มาชิงเหรียญทองแดง นี่เป็นโปรแกรมสำหรับวอลเลย์บอลหญิงเอเชียนเกมในครั้งนี้ เดี๋ยวเรามาดูโปรแกรมวันที่ สี่ วันที่ ห้า ตุลาคมนี้ดีกว่านะครับ ว่าทีมไหนจะพบกับทีมไหนบ้าง วันที่ สี่ ตุลาคมกลุ่ม E เวียดนามจะพบเกาหลีเหนือเวลา สิบสามจุดสามศูนย์ น และจีนพบเกาหลีใต้เวลา สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น วันที่ สี่ ตุลาคมกลุ่ม F ไทยพบคาซัคสถานเวลา สิบสามจุดสามศูนย์ น และญี่ปุ่นพบไชนีสไทเปเวลา สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น โปรแกรมวันที่ ห้า ตุลาคมกลุ่ม E เกาหลีเหนือพบเกาหลีใต้เวลา สิบสามจุดสามศูนย์ น และจีนพบเวียดนามเวลา สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น กลุ่ม F ไชนีสไทเปพบคาซัคสถานเวลา สิบสามจุดสามศูนย์ น และไทยพบญี่ปุ่นเวลา สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น เรามาลองประเมินกันดีกว่าครับว่าทีมไหนน่าจะผ่านเข้าไปสู่รอบรองชนะเลิศ โดยการผ่านเข้าไปสู่ในรอบรองชนะเลิศ เป็นเพียงการประเมินเบื้องต้นจากอันดับโลกเท่านั้นนะครับ แต่ว่าอันดับโลกกับการแข่งขันจริงๆ บางครั้งมันอาจจะไม่เหมือนกับอันดับโลกก็ได้ ล่าสุดที่นักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเราสามารถเอาชนะโปแลนด์ซึ่งอันดับโลกดีกว่าเราในรอบคัดเลือกโอลิมปิกที่ผ่านมา และเราก็ยังเคยชนะจีนและญี่ปุ่นในศึกเอเชียนคัพครั้งล่าสุดจนได้รับฉายา Queen of Asia มาแล้วสำหรับสถิติต่างๆ ก็เอาไว้ประเมินเบื้องต้นผลการแข่งขันจริงๆจะเป็นยังไง เรามารอลุ้นกันให้สนุกในวันแข่งดีกว่าครับ ยังไงก็ตามเรามาตามเชียร์นักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเราเพื่อให้ผ่านเข้าไปเล่นในรอบรองชนะเลิศต่อไปนะครับ อย่าลืมนะครับวันที่ สี่ ตุลาคมเข้าไปสู่รอบรองชนะเลิศให้ได้กันนะครับ นี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดของคลิปนี้นะครับ เพื่อนๆล่ะครับ มีความคิดเห็นกันยังไงบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันที่ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามาชมคลิปฝากกดติดตามช่องสารพัดสารพันและช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับและถ้าจะให้ดีก็กดกระดิ่งเพื่อติดตามชมคลิปใหม่ๆของสารพัดสารพันหากมีคำพูดข้อมูลใดผิดพลาดไปกราบขออภัยมาณโอกาสนี้แล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ